ทอง ชาแนล นะครับพี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับพระมาแล้ว ยาย อุ้ยน้องไม้ใส่รองเท้าทำไม
น้องไม้เก่งจังมิ่น
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ตังมันตังตังมันตังตังมันตังสาธุ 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 ตังมันตังตังมันตังตังมันตังสาธุ
លេងបុកពុកនឹងដាំទឹក
เป็นดุนาดาสปิดที่ผมมันเถอะหาย
ប្រហែលអង្គ
เด้งขึ้นมุ้ย
ណត់មក
สำหรับคลิปใส่บาตรนะเช้านี้นะพี่น้องเสร็จแล้วนะฮะ พาพี่น้องมาเที่ยวชมทุ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นู้นเลยถึงใหญ่
ดูพี่น้องข้าวที่ตัด นะไปเมื่อสองสามวันเนี่ย เริ่มงอกโต นะขึ้นมาแล้วนะฮะนะเกือบเท่าของเก่าแล้วนะ ที่ก็ตัด ตัดให้วัวนะครับตัดให้วัว ฝนก็ยังไม่มาเหมือนเดิมนะพี่น้อง <laughs> ความหวังของชาวนา น้ำเหือดแห้งแล้วนะฮะ แต่ว่าก็ยังคงทิ้งร่องรอย เมื่อวานไม่มีเมฆฝนมาแต่สองสามวันก่อนเมฆมาเต็มแต่ว่าฝน กระปิดกระปอย วันนี้ดูท้องฟ้าโล่งโปร่งวันนี้ไปท้องนา สงสัยอากาศคงจะร้อนระอุแน่พี่น้องกลางวันเพราะว่าต้องไปสูบน้ำเข้านา สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้นะฮะ เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิปใส่บาตรแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ